สวัสดีครับทุกท่านครับ มื้อนี้ผมนำพาทุกท่านมาที่วัดหนองช้างทอง บ้านทุ่งขุนน้อย ตำบลจระแม อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี มาเบิ่งเรือดังอยู่ในอู่นี่ครับ นี่คืออู่วัดบ้านหนองช้างทอง ซึ่งเพิ่นมีเรือดังอยู่ลำหนึ่งครับ ตอนนี้มีเรือใหม่ลำหนึ่งครับ นี่คือเรือนางคำเผิง เดี๋ยวพี่น้องฟังนำทุกท่านมาเบิ่งเรือนางคำเผิงครับ เป็นเรือใหม่ นี่ครับ เป็นเรือใหม่ที่เพิ่งเฮ็ดมาใหม่ๆ 2 ปีที่แล้วนะครับ ข้อมูลเรือนางคำเผิงนี่เฮ็ดเมื่อ 2 ปีที่แล้วที่อู่บ้านทุ่งขุนน้อยนะครับ นี่ครับ อู่ช่างออสนะครับ เพิ่นเฮ็ดให้ เป็นเรือใหม่ครับ เพิ่นเพิ่งลงสนามเมื่อ 2 ปีที่แล้วนะครับ นี่ครับ เรือนางคำเผิง ผมสอบถามคุณพ่อตอนก่อนนะครับ ที่มาที่ไปของเรือนางคำเผิงลำนี้ครับ เป็นเรือที่ขุดจากไม้ตะเคียนนะครับ นางคำเผิง เป็นหยังจั่งชื่อเรือนางคำเผิง เนื่องจากว่าไม้ต้นนี้ก่อนนำมาทำเรือ เป็นไม้ที่มีฮังผึ้งอยู่ด้านบนนะครับ หลายฮัง เพราะฉะนั้นแล้วเพิ่นก็เลยเอาชื่อเรือนางคำเผิงนะครับ เป็นชื่อเพื่อเป็นสิริมงคลกับเรือครับ ก็เลยชื่อเรือนางคำเผิง นี่เป็นเรืออีกลำหนึ่งครับ นี่ครับ นางคำผง เป็นเรือเก่านะครับ เป็นเรือเก่า เป็นเรือเพิ่นบ่ได้ลงสนามแล้วล่ะนะครับ เป็นเรือที่ใช้เป็นเรือซ้อม ตอนนี้เป็นเรือซ้อม เรือซ้อมมันจะมีสองลำครับ เรือลำนี้กับเรืออีกลำหนึ่งที่พี่น้องเห็นอยู่นั่นเป็นเรือไฟเบอร์นะครับ ตัวนี้เป็นเรือซ้อม และเรือลำนี้คือเรือที่เพิ่นซื้อมาจากฝั่งแม่น้ำโขงครับ ชื่อเรือนั่นครับ ชื่อเรือเพิ่นนางพญานาคราช ซึ่งมีป้ายแล้วก็มีโขนเรือนี่ครับ ที่ยังมีโขนเรือแล้วก็มีป้าย นี่เป็นเรือเก่าลำหนึ่งครับ เพิ่นซื้อมาแล้ว ปรากฏว่าเอามาพายแล้วมันบ่ชนะ มันหนัก พี่น้องเพิ่นว่ามันหนัก เลยบ่ได้ลงทำการแข่งขัน ก็เลยได้เฮ็ดนางคำเผิงขึ้นมา เรือลำนี้เป็นเรือลำแรกๆ นะครับ เรืออยู่นี่มีเรือดังลำหนึ่งครับ ซึ่งตอนนี้เพิ่นขายไปแล้ว คือเรือขุนพล เรือขุนพลแต่ก่อนอยู่นี่ครับ อยู่ในโฮงเรือนี่ล่ะ เคยเป็นเรือโด่งดังของวัดครับ วัดบ้านทง วัดบ้านหนองช้างเฮานี่ล่ะนะครับ แต่ว่าตอนนี้เพิ่นขายไปแล้ว คือเรือขุนพล เป็นเรือดังลำหนึ่งของอยู่นี่ครับ ตอนนี้อยู่นี่มีเรืออยู่ สี่ลำครับ นี่คือเรือพญานาคราชนะครับ เรือที่ซื้อมาแล้วมาพายแล้วบ่ประสบผลสำเร็จก็เลยเก็บไว้ครับ ไว้แต่ซ่อมปรับปรุงใหม่ ส่วนเรือลำนี้ครับ เคยเป็นเรือพาย เรือแข่งขันนะครับ เรือนางคำผงครับ เคยพาย เคยแข่งขัน บ่ประสบผลสำเร็จคือกันครับ กลับมาเป็นเรือซ้อม ส่วนเรือที่กำลังใช้แข่งขันคือเรือลำนี้ครับ นี่ครับ คือเรือนางคำผึ้งนะครับ นางคำผึ้ง เป็นเรือที่ชุมชนเฮาหมายมั่นปั้นมือในปีนี้ว่าจะลงทำการแข่งขันให้ประสบผลสำเร็จ นี่คือภาพรวมของโฮงเรือและก็เรือดังของชุมชนบ้านทุ่งขุนน้อย เรือลำนี้เป็นเรือความหวังและเป็นเรือที่ชุมชนตั้งความหวังไว้ว่าจะลงทำการแข่งขันในปีนี้ เพื่อสร้างชื่อเสียงให้กับชุมชนบ้านทุ่งขุนน้อยครับ